วันนี้จะมาในมุมมองที่ลงมาในแตะในบ้านเราเยอะขึ้นบ้างนะครับนั่นก็คือตอนนี้ นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยเนี่ยนะครับคือคนมันตีความไปในเชิง bond yields นะครับที่มันลิงก์ไปกับคะแนนเสียงของทรัมป์ละ นะครับซึ่งค่อนข้าง V-shape recovery ขึ้นมาในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา คือผมพยายามตามนะทุกคน คือผมพยายามตามว่าเฮ้ยเขามีไปอีเวนต์สำคัญใดๆนะครับหรือมีการออกนโยบายใดๆ หรือข่าวเล่นโพลบางโพลที่มันตีขึ้นมานะแต่ก็ยังไม่ได้เห็นคะแนนเสียงแบบหมายถึงว่าสาเหตุหลักๆนะอย่างตอนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยของทรัมป์ที่เขาเสียคะแนนเสียงให้กับโจไบเดนเนี่ยอันนั้นแน่นอนมันมีอีเวนต์หลักของจอร์จฟลอยด์ถ้าใครรู้จักกันดีนะครับมันมีเรื่องจอร์จฟลอยด์มันมีเรื่องทวีตของเรื่องสีผิว มันมีเรื่องของ การที่ทวีตเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดไม่ได้ดี อันนั้นมันเห็นชัดๆนะแต่ว่าในรอบนี้อาจจะยังเห็นไม่ได้ชัดมากนะว่าเอ้ยทำไมอยู่ๆ2สัปดาห์นี้โพลมันทิ้งกันห่างกันขนาดนั้น นะครับแต่แน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่มันเป็นตัวดัน ดัชนีรอบนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับที่มันเป็นตัวดันตัว bond yield เส้นสีขาวขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือเส้นสีแดง แล้วพอ 2 เส้นนี้มันดันประจวบเหมาะนะครับมันดันประจวบเหมาะรวมกันเนี่ยมันเลยเป็นผลที่ทำให้พี่ใหญ่นะครับอย่างตัว equity risk premium เนี่ยนะครับมันติดลบ นะครับพอเวลา bond yield เนี่ยมันเด้งทีนึงเนี่ย5 pip 10 pip มันโอเคนะแต่เนี่ยมันเด้งทีเดียว 30 pip นะครับทุกคนเนี่ยคุณลองดูนะครับช่วงเวลาเดียวกันของเดือนก่อนหน้าเนี่ยมันยังอยู่ 3.7 เลยอะ ตอนนี้มันวิ่งขึ้นมา 4.2 อะมัน 50 pip นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย50 pip อยู่ๆภายในเดือนเดียวที่ bond yield มันเด้งขนาดนี้เนี่ยแน่นอนครับ equity risk premium เนี่ยนะครับมันติดลบเลย นะครับแล้วพอเวลา equity risk premium มันติดลบเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งเลยคือตลาดหุ้นมันเทก่อนละ นะครับในฝั่งของพี่ใหญ่เบอร์หนึ่งของทางสหรัฐอเมริกานะมันเทก่อนนะครับและมีหนำซ้ำนะครับมีการ track ข้อมูลมานะครับว่า 2 สัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งซึ่งคือวันนี้ ที่เราคุยกันอยู่เนี่ย นะครับ volatility เนี่ยมันไม่ได้ปรับตัวขึ้นเพียงแค่ตัวตลาดหุ้นนะครับ แต่ volatility หรือว่าความผันผวนเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาในตลาดบอนด์ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับคุณลองดูเส้นสี ตัวแถบสีเหลืองเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการเลือกตั้งซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ใน 2 สัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายน คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าหลายหลายครั้งรวมถึงครั้งนี้ด้วยเนี่ย มันส่งผลต่อความผันผวน นะอันเนี้ยไม่ได้กำหนดทิศทางแต่มันจะเป็นความผันผวนที่มันสวิง แล้วเวลา bond มันสวิงและในรอบนี้มันดันสวิงพร้อมๆกับดอลลาร์เนี่ยมันเลยเป็นผลที่ทำให้2อันนี้มันประจวบเหมาะรวมกัน นะครับคือ bond มันก็สวิงดอลลาร์มันก็สวิงแล้วพอ2อย่างนี้มันสวิงพร้อมกันเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ ตัวที่เคยกำหนดทิศทางตลาด และอย่างตรงนี้ดูอย่างชาร์ตเนี้ยนะครับพอเวลา bond yield มันขึ้นแรงๆอย่างเงี้ยนะครับมันส่งผลให้ตัว positive premium เนี่ยมันโดนกดละมัน concern เรื่องกับประเด็นนี้ละแล้วผมมีการไป track ข้อมูลซึ่งผมเห็นแล้วผมตกใจเลยนะครับนั่นก็คือตอนนี้ มันมีการเปิดนะครับ bet position ของ bond yield นะครับ trader เนี่ยมีการเปิด bet position ของ bond yield ของทางสหรัฐอเมริกา ไปอีก 80 basis point จากวันนี้ไปที่ 5% และมีมูลค่า 4 ล้านในเชิงของตัว trade premium อ่ะ ผมอันนี้อาจจะเป็นแบบ technical term นิดนึงนะแต่ผมเห็นแล้วผมแบบ ถ้าใครเป็นสาย trader นะเดี๋ยวผมก๊อปข่าวอันนี้ให้ดูดีกว่าผมเห็นแล้วผมแบบโอ้โหเฮ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอ นี่ นะครับคือเป็นการเปิด bet position น่ะ option น่ะ คือผมก็เลยแบบรู้สึกว่า มันเริ่มกลับมาวิเคราะห์ยาก นะครับแต่ว่าที่แน่นอนแล้วผมกำลังจะลิงก์มาเลยคือไอ้ภาพตรงนี้ นะครับภาพที่มันเคย เป็นบวกต่อการลงทุนในภูมิภาค emerging market กับเอเชียเนี่ย นะครับ ทั้ง bond yield ลงทั้งดอลลาร์ลงเนี่ยปรากฏตอนนี้พอมัน V shape ขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณเห็นได้เลยคือ flow นะครับ นี่ คือ flow ของทางภูมิภาคบ้านเราเนี่ยนะครับมันเริ่มโดนเทแล้วเวลามันโดนเทเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไทย นะครับคือมันโดนเทในฝั่งของเอเชียเนี่ยคุณลองดูในชาร์ตเนี้ย นี่ผมซูมให้กับทุกคนดูนิดนึง เนี่ยนะครับถ้าใครจำได้ในเชิงของ quarter to date ในเดือนไตรมาส 3เนี่ยเดือนสิงหาเดือนกันยาเนี่ยโอ้โหบวกกันทุกภูมิภาคบวกทั้งบอนด์บวกทั้ง equity แต่อันเนี้ยนะครับทั้ง daily ทั้ง week to date ทั้ง month to date เนี่ยก็คือเดือนตุลาแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับแล้วก็วันนี้ คุณจะสังเกตได้เลยว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้านเรานะครับเนี่ยไทยนะครับก็เวียดนามโดนเหมือนกันไทยโดนเหมือนกันเกาหลีโดนเหมือนกันมาเลเซียโดนเหมือนกันอินโดนีเซียโดนเหมือนกัน นะโดนกันเป็นส่วนใหญ่ แม้กระทั่งพี่ใหญ่ทางอินเดียก็โดน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ชวนมาคิดครับว่าแล้วไอชาร์ตตรงนี้ เนี่ยคุณลองดูไอชาร์ตตรงนี้ มันจะวกกลับมาไหม นี่คือการเปิดทฤษฎีและตั้งคำถาม ซึ่งถ้า dollar index อ่อนตัวลงมา bond yield อ่อนตัวลงมาเนี่ยแน่นอนไอ้ภาพที่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อ 2 เดือนเนี่ยหลังจากการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยในเดือนธันวารวมถึงต้นปีเนี่ยมันก็จะกลับมานะเอาง่ายๆเลยนะคือถ้าเส้นสีเหลืองกับเส้นสีขาวเนี่ยมันกดลงมานะครับผมคิดว่าภาพที่เคยเห็นในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะครับมันก็จะกลับมาผมพูดตรงๆนะเศรษฐกิจกับ EPS อะในช่วงในรายเดือนไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้น อีเวนต์บ้านเราโตต่ำสุดในภูมิภาคนะครับแม้กระทั่งประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับรวมถึง EPS เนี่ยนะเอาบ้านเราที่แย่สุดเลยอะนะครับมันก็ไม่ได้แบบจะเปลี่ยนแปลงภายใน 2 เดือนน่ะไม่ใช่ GDP ตั้งเป้าไว้ปีหน้า 2.9 แล้วลงไปเหลือ 2.5 ภายใน 2 เดือนมันไม่ใช่ EPS ตั้งเป้าไว้ 105 ไม่ว่ามันคงไม่ลงไปเหลือ 101 ภายใน 2 เดือนน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยพื้นฐาน 2 เดือนนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แต่เพียงแค่ว่าไอ้ชาร์ตนี้แหละมีคนถามผมเข้ามาเยอะว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องของการ bet position ของประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับว่าคิดง่ายๆเลยครับ ตอนนี้มันมี 4 case scenario นะครับทรัมป์ชนะแล้วรวบริพับลิกัน2สภาแฮร์รี่คลินแฮร์ริสชนะแล้วรวบ 2 สภาเดโมแครตแล้วก็ต่างคนต่างชนะแล้วก็กระจายสภากัน เคสที่จะทำให้ชาร์ตเนี้ยอ่อนตัวลงมาได้ดีที่สุดเลยเนี่ยคือชาร์ตที่คามาลาแฮร์ริสเนี่ยชนะการเลือกตั้งแล้วเหมาทั้งสองสภานะครับเคสที่จะทำให้dollar index กับ bond yield เนี่ยอ่อนตัวลงมาเนี่ยนะครับน้ำหนักสูงสุดให้ไปที่เคสที่คามาลาแฮร์ริสชนะการเลือกตั้ง แล้วรวบทั้งสองสภา ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ย dollar index กับ bond yield เนี่ยมีโอกาสอ่อน ถึงแม้ผมจะบอกว่าคามาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีนโยบายหาเสียงเนี่ยประชานิยมทั้งคู่นะครับต้องมีการกู้เพิ่มทั้งคู่ แต่การ rally ของ bond yield 50 basis point ผมว่ามัน price in คามาลาแฮร์ริสไปแล้วเต็มตัว แต่มันยังไม่ได้ price in โดนัลด์ทรัมป์เพราะ budget deficit ของเม็ดเงิน spending ภายใต้ทรัมป์มากกว่าแฮร์ริสเกือบครึ่งหนึ่งตามเมื่อวานที่ผมอ่านไปนะที่เมื่อวานที่ผมอธิบายกับทุกคนฟังว่าของคามาลาแฮร์ริสอยู่ประมาณแบบ 3-4 US trillion ของทรัมป์เนี่ยปาขึ้นไปประมาณ 7 trillion เพราะฉะนั้นมันห่างกันเท่าตัวนะครับแต่ว่า 50 basis point ผมเชื่อว่าแฮร์ริสเนี่ย price in ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคามาลาแฮร์ริสได้ ผมเชื่อว่า bond yield มีโอกาสจะ sell on fact แล้วก็กดตัวลงมานะครับผสมลงกับ non US มีโอกาสในการ perform เพราะ GDP ของทางคามาลาแฮร์ริสเนี่ยมีส่วนต่างกับทรัมป์เยอะนะครับเนี่ยผมเปิดให้กับทุกคนดูเนี่ย เห็นไหมครับว่า GDP นะครับภายใต้ Harris ของอเมริกามีdownside ของทรัมป์เนี่ยบวกไป 0.3 ของ Harris เนี่ยลบมา 0.1 แล้วในขณะเดียวกัน inflation ของทรัมป์เนี่ยบวกไป 0.4 เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าทรัมป์มาเนี่ยUS เนี่ยดูมีประโยชน์นะครับอาจจะเป็นดอลลาร์แข็งค่าต่อนะครับ bond yield มีโอกาสเด้งทั้งสองทางเพราะหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ debt ต่อ GDP พุ่งขึ้นไป 150 ของ Harris เนี่ยอยู่ 130 เพราะฉะนั้น debt เวลามันพุ่งแรงๆเนี่ย bond yield ของทรัมป์มันจะพุ่งต่อ แต่ของ Harris เนี่ยมันจะโดน sell on fact ที่สำคัญเลยคือเวลาทรัมป์มาเนี่ย inflation จะมาตามทรัมป์เพราะว่า tariff แล้วผู้ประกอบการทั้ง producer price index กับ consumer price index เนี่ยมันจะฟื้นตัวเพราะคุณไปกั้นกำแพง 10%กับกั้นกำแพง 60% เพราะฉะนั้นเวลา inflation มี upside นะครับ เฟดจะไม่ได้สามารถลดอัตราดอกเบี้ยแรงๆได้ นะครับเฟดจะไม่ได้สามารถลดอัตราดอกเบี้ยแรงๆภายใต้ทรัมป์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย dollar index กับ bond yield จะ stay higher for longer แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็ต้องทำใจไว้นิดนึงว่าตลาดในภูมิภาคบ้านเราน่าจะไปต่อลำบากถ้าทรัมป์มา เพราะถ้า dollar index กับ bond yield ยังยืนอยู่ในระดับสูง ก็ต้องบอกตามตรงว่าไอ้ชาร์ตที่เราเป็นตัวความหวังว่ามันจะกดลงมา มันจะไม่กดลงมานะครับทุกคน นะไอ้ชาร์ตนี้มันจะไม่กดลงมา และในขณะเดียวกันอย่าลืมปีหน้าเทรนด์ของดอลลาร์ นะครับที่จะเป็นการเสื่อมค่า นะครับเทรนด์การเสื่อมค่าของดอลลาร์ปีหน้า มันจะส่งผลให้ ไม่กล้านะครับ ไม่กล้าที่จะ เขาใช้คำว่าไม่กล้าที่จะลดอัตราดอกเบี้ยแรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพพวกนี้ผมเปิดให้กับทุกคนดูก่อนนะครับว่า ต้องดูอันนี้แต่นี่คือภายใต้บริบทของทางทรัมป์นะครับแต่คือผมขอเอาแค่ผู้นำก่อนแล้วกันแต่เดี๋ยวสภาผมอธิบายกับทุกคนฟังกันว่าทำไมผมมองแบบนั้นมองแบบนี้มองแตกต่างกันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทรัมป์มาแล้วเขารวบทั้งสองอันทั้งสองสภาการผ่านกฎหมายนะครับง่ายเลย และทีนี้เนี่ยดอลลาร์กับ bond yield เนี่ยมีโอกาส stay higher for longer และทำให้ flow ภูมิภาคบ้านเราอาจจะเหนื่อย ในทางตรงข้ามถ้าเป็นคามาลาแฮร์ริสนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดไว้ว่าดอลลาร์อาจจะเป็นการค่อยๆทยอยอ่อนค่าลงมากับ bond yield ซึ่งถ้า 2 ปัจจัยนี้เกิดขึ้นเนี่ยสัปดาห์หลังจากการเลือกตั้ง คุณจะเห็น buy on dip ทั้งภูมิภาคนะครับ คือตอนนี้2สัปดาห์นี้ผมผ่อนไปก่อน ผมวางกลยุทธ์ไปก่อนแล้วว่าเฮ้ยผ่อนไปก่อนผ่อนไปก่อนอย่าเพิ่งรีบ นะครับผมคงไม่ได้สามารถ call ขายหุ้นทุกตัวได้หรอก นะครับแต่ว่าถ้าคุณเห็นภาพที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะมี 60 จุดนะ ตัวไหนกำไรเทก่อนนะ แต่ผมว่าจะคงไม่ได้สามารถลงรายละเอียดทุกตัวได้นะ ผมไม่ได้สามารถหุ้น cover หุ้น 600 ตัวได้ว่าให้ขายตัวไหน แต่เป็นภาพนี้2สัปดาห์นี้ขายไปก่อน แล้วหลังจากนั้นถ้าแฮร์ริสมาคุณจะเกิดการ buy on dip หลายหลายคนจะไล่ซื้อกันเลยอะนะมันผลการเลือกตั้งน่าจะออกนะแล้วก็เนี่ยวันที่ 6 วันพุธที่ 6 วันพฤหัสที่ 7 เนี่ยถ้าคุณเห็น swing state นะชัดนะว่าสุดท้ายเป็นสีน้ำเงินมานะ ซื้อเลย ไม่ว่าจะอยู่ 1428 ไม่ว่าจะเป็น 1410 หรือ 1440นะผมไม่รู้ว่านั้นคือตรงไหนนะ อย่างน้อยๆมีเด้งก่อนไม้หนึ่งและเด้งตรงนั้นผมเห็นว่าต้องมี 1-2%นะครับถ้าคามาลาแฮร์ริสได้นะ นะอันนี้เบื้องต้นคือมันเป็นอาจจะบางอย่างอาจจะเป็นมุมมองส่วนตัวที่มองไปแต่ละ index มองไปแต่ละ yield ในระยะตรงนี้นะผมไม่ได้หมายความว่า 2-3 ปีข้างหน้าดอลลาร์กับ bond yield จะเป็นยังไงต่อไม่ใช่นะ แต่ผมเอาระยะสั้นๆให้เห็นภาพก่อนว่า ตอนนี้เกียร์ว่างทุกคนในตลาด EM นะครับในเอเชียแปซิฟิกไม่ใช่แค่บ้านเราภูมิภาคอื่นๆก็โดน นะครับแล้วก็ลงมาที่บ้านเราก็คือชาร์ตนี้นะครับก็ต้องบอกกับทุกคน นะครับว่าชาร์ตนี้คือยอดการซื้อการขายนะครับของ ขวามือเนี่ยคือต่างชาติซ้ายมือเนี่ยคือสถาบัน นะครับสิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นได้เลย นะครับนั่นก็คือ ในช่วงเวลา นะครับนับตั้งแต่ช่วงวันที่ ปลายตัวนับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยาเนี่ย นะครับตั้งแต่ bond yield เนี่ยคุณดูชาร์ตนี้ ผมจะอธิบายภาพให้เห็นภาพ เนี่ยคุณดูชาร์ตนี้ เห็นไหมครับว่าปลายกันยา เนี่ย30 September เนี่ยเห็นไหมที่ผมเอาเมาส์เนี่ยคือปลายกันยา เห็นไหมว่าพอเวลา bond yield กับดอลลาร์เด้งแรงๆนี่คุณดู วันที่นี่คุณลองดูเป๊ะๆเลยนะนี่เห็นไหม27 28 29 30 กันยาเห็นไหมก่อนหน้านั้นเนี่ยเห็นไหมว่าฝรั่งซื้อมาตลอดทาง แต่พอเวลาภาพมันกลับอย่างที่ผมบอกคือต่างชาติเขาเข้ามาลงทุนในบ้านเราอ่ะ เขาไม่ได้เห็นบ้านเราเป็น tier หนึ่งในลักษณะแบบ EPS ดี GDP ดีผมพูดไปตรงนี้ไปตลอดแต่ flow มันเอื้อ มันก็เลยไหลทั้งภูมิภาคเลยเห็นไหมแล้วบ้านเราก็ถือว่าเป็นแบบ tier 2 tier 3ก็ไหลตาม เห็นไหมพอดีวันเป๊ะๆเลยเห็นไหมถ้าเป็น part กลยุทธ์คุณจะอ่านภาพตรงนี้ออกเลยนะว่าเฮ้ยมันเข้าจริงในช่วงที่ผ่านมาเพราะ2วันที่ผ่านมา bond yield ดอลลาร์กดไอ้แต่เวลามัน V shape โดนทั้งแผงเลยขายวันละ500วันละพันวันละ2,000วันละ3,000มันมี big lot บ้างนะแต่ภาพรวมเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเห็นไหมครับว่าเทหมด แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เซ็ตไม่ลงแล้วก็ขึ้นค่อยๆขึ้นด้วย 1,400 1,400กลางๆแล้วไปแตะ 1,500 แต่พอตรง 1,500 เนี่ยผมก็บอกกับทุกคนเอ้ยแต่ตอนนั้นน่ะที่มันไม่ลงอ่ะเพราะว่าต่างชาติขายให้วันละพันใช่ไหมนี่ไงสถาบันซื้อวันละพันวันละพันวันละ 2,000 วันละ 3,000ไง จนกระทั่งตรง 1,500 ไม่ไหวละ สถาบันเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยรับของต่างชาติไม่ไหวละ2สัปดาห์2สัปดาห์ข้างหน้าตรงนี้ถ้าไอ้ชาร์ตสีเหลืองสีขาวสีชมพูไอ้สีน้ำเงินเมื่อกี้มันยังวิ่งต่อเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่ามันวิ่งต่อ สถาบันก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเขาจะไปรับของต่างชาติทำไมอีก2สัปดาห์เสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านน่ะ ก็ขอพักไว้ก่อนไง นะครับซึ่งเป็นผมอาจจะทำแบบนั้นก็ได้นะว่าก็เดี๋ยวไปรอดูหลังการเลือกตั้งไหมอ่ะเหลือแค่2สัปดาห์เองอ่ะแล้วตอนนี้ปัจจัยบวกก็จะให้ซื้อหุ้นกลุ่มไหนเพราะว่าแบงก์เองก็downside 5% พลังงานของพี่ปุ๊กกับปิโตซื้อไปตอนนี้ก็งบดูทรงแล้วเหนื่อยแน่นอน นะครับ ICT ของพี่พิสุทธิ์ก็ดีจริงแต่ valuation มันตึง นะครับปีกฟื้นตัวจริงเห็นไหมแต่มันก็ได้บาง sector บางตัวเท่านั้น ผมก็เลยบอกกับทุกคนว่าตอนนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยสถาบันเองเขาก็ผมว่าเขาน่าจะมีกลยุทธ์พอว่าเฮ้ยเขาจะไปรับของต่างชาติในการเทระหว่างการที่ flow เขาออกระหว่างที่บาทอ่อนทำไมอ่ะ เขาก็เลือกที่จะผ่อนไปก่อนแล้วพอเวลาผ่อนปุ๊บ เขาก็ต่างชาติเทปุ๊บสถาบันไม่ซื้อปุ๊บในสั้นๆก็ลงเลย นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ผมอธิบายภาพว่าทำไมผมถึงมองว่ามันจะย่อประมาณ60จุด